ส่องเลขห้องสูท VVIP ทักษิณชินวัตรหลังถูกหามส่งรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2566 มีรายงานว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นำตัวนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพด้วยอาการป่วยและเข้ามารักษาอาการที่โรงพยาบาลตำรวจ จากนั้นทีมแพทย์รับตัวและนำตัวไปที่ชั้น 14 หอผู้ป่วยพิเศษระดับสูง อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ 88 พรรษา โรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งชั้นดังกล่าวค่ะมีอยู่แค่ 2 ปีก ปีกละ 1 ห้องสำหรับนายทักษิณอยู่ที่ห้องรอยัลสูทห้องหมายเลข 1401 และมีรายงานว่าเบื้องต้นทางแพทย์ศัลยกรรมระบบประสาทได้ให้ยาละลายลิ่มเลือด ยาความดัน ยาคลายเครียด เนื่องจากผู้ป่วยมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว และขณะนี้นายทักษิณอยู่ระหว่างการพักผ่อน โดยมีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คอยดูแลอย่างใกล้ชิด และจากการสอบถามพยาบาลเวรที่เข้าเวรอยู่ ว่าจะมีการแถลงอาการของนายทักษิณหรือไม่ ก็ระบุว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับคำสั่งจากแพทย์ใหญ่ของโรงพยาบาลตำรวจค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ